มันจะให้
นี่ครับผมคุณแม่ข้างหน้าสัก150 บาทไหมครับ
มันจะให้กูนาวะในอาจินจะให้เนี่ยเต็มจุงนะ
ให้พี่ตูไหมคุณแม่ในข้างหน้าพี่ตูหิวหญ้าแล้ว นี่ครับเค้กให้ไว้กับคนนี้ พี่ตูขอนะครับผมพี่นะ เค้กลงนะ ให้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะไหนกับผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
เค้กดอก ไอ้เค้กดอกนึง
ได้ทำไมจะไม่ได้อย่ามา <laughs> ไม่ได้เราก็ซื้อเลยเดี๋ยวพี่ตูหิว หญ้านะครับผม
ไม่อยู่ค่ะ
เอาไว้ไหนได้บ้างครับ
ฮะ
เอาแม่แนนซี่นะครับ
เอาคุณแม่มาที่ได้ ต้องเข้าตู้เย็นหรือว่า
ไม่ก็ได้ครับเพราะมันไม่ละลายครับผม
ด้วยใช่ไหมคะ
ขอบคุณคุณแม่แนนซี่นะครับไม่ฝากเค้กนะครับผม พี่ตูขอนะครับคุณแม่ ใครพูดอะสำเนียงหนักกว่าค่อยอีก แข็งโป๊ก <laughs> ปูไม่อยู่นะครับผม เป็นตายาให้พี่ตูได้นะครับคุณแม่ลงตรงนี้ได้ไหมครับคุณแม่ครับ คุณแม่หอย ยังครับผม นี่นะครับฝากเค้กไว้กับพี่คนนี้นะครับ
เอามาให้หนู100ไม่ใช่100 มัดนะ100 บาทเท่าไหร่
6 มัดครับ
อันนี้เอามาวางนี่หนูจะให้ช้างของ เอามาให้หนู6 มัดก็ได้
ใช่ครับปู่ไปงานแต่งร้าน
เดี๋ยวจ่ายตรงนี้กินตรงนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวหนูให้เอามา
อ๋อพี่นะ 6 มัด
เอาให้นู้น3 มัด เอาให้นี่3 มัด ครับ
ถามเขาซิว่าลงให้พี่ตูตรงนี้ได้ไหม
เอา
ลงให้ย่าพี่ตูตรงนี้ได้ไหมครับ คุณแม่จะลงเพิ่มนะครับผม
วางตรงนี้เลยหนูป้อนตรงนี้
60 มัดโอเคครับคุณแม่
6 มัด100ใช่ไหมหนูให้ตรงนู้นด้วย ไปโยนให้เขาเลยก็ได้
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
นะว่า
ลงได้ครับคุณแม่ เอาไว้พี่ตูกินนะครับ
ไม่หวาน ปู่จะด่าไม่รู้ ปู่จะบ่นหรือเปล่าไม่รู้ ค่อยๆกินนะคะ
ย่าพี่ตูลง ตูลงท้องสัก60 มัด เขาลงแล้วนะครับผมขอบคุณคุณแม่แนนซี่นะครับคุณแม่อย่าลงนะครับผม พี่ตูกินตรงนี้นะครับผมไปให้พี่ตูกินนะครับ ไม่เห็นคุณแม่
แม่บอกพี่ตู
คุณแม่ครับ คุณแม่หอยหอยไง60 มัดมันบอกครับลงตรงนี้เนาะ
นะ
แม่ค้าเราซื้อหอยครับ ครับลงตรงนี้ครับเอาไว้ให้พี่ตูกินตรงนี้นะครับ60 มัดส่วนฝั่งนู้นก็ อันนั้น ต่างหากครับอันนี้ต่างหาก อันนี้ลงต่างหากให้พี่ตูกับชื่ออะไรนะครับตรงนั้น ท่านมาบอก
ไม่ใช่
พี่ครับเชือกนู้นชื่ออะไรนะครับ ไม่เชือกเด็กนะครับ
ไอ้หวานไอ้ตันวาชุบน้ำเงินเนี่ย
อ๋อธันวานั่นถูกแล้ว โยนให้พี่ตูเลยนะครับคุณแม่ครับโยน60 มัด
สิมัด
60 มัดตรงนี้ ขอบคุณครับเอาวาวาบอกเรียกวาวาใช่ไหมเชือกน้อยๆนะครับผม ให้พี่ตูกินกับวาวาธันวานะครับผมซุ้มน้ำเงิน เห็นพี่คนนั้นเขาพี่เขาบอกนะครับผมนู่นนะครับธันวาวาวานะครับ
ไปใกล้เขาเห็นแล้วเขาจะขอเอาลงทางนี้ก็ได้ จ้ะ ไปยากไปข้าวพี่โยนบ่อยไม่ได้
ครับ แม่วีจ๋าตูอยากกินหญ้าหวานๆของแม่วีจ้ะ
60 มัดนี่ของคุณแม่อะไรคะ
ของคุณแม่แนนซี่ครับผม แม่เดียวกัน
อ้าวไหนว่าเอาขึ้นซาเล้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูก โอ้ยอย่าโยนเยอะอย่าโยนเยอะ ส่งนู่นด้วยส่งนี่ด้วย ไม่รู้เอาไปแล้วมั้ง ยายบินเอามะขามไปยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหวา เอ้ยใครเขียนเนี่ย ไม่ต้องโยนก็ได้ค่ะเขายังไม่กินนะคะ ไม่ต้องโยนเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวหนูโยนให้
เที่ยงเที่ยงนะครับคุณแม่ครับจะไปส่งนะครับผม บืยบอด กินจังไดโยนนิดเดียวกินจนหมดป้าเจ้า กะเบิงช้างกินแหน่ ครบแล้วนะครับคุณแม่ พี่ตู ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่แนนซี่นะครับผม
หนูไม่ต้องไปหรอกหนู
เอา คุณไปบอกพี่เขาว่าเช็คอยู่นั้นต้องเก็บไว้ดี
เออเขารู้อยู่โอเค นี่นะครับ60 บาททำไมวันนี้มีแต่คนทำให้อีหละหอยใหญ่ศูนย์คักแท้เงินในวัน เป็น ให้หายได้ปะ ขอบคุณคุณแม่แนนซี่นะครับเมตตาย่าอีก60 บาทให้พี่ตูลูไว้กินหน้าบ้านนะครับผม ขอบคุณครับผม ยังไม่ถึง2 นาที
หลวงพ่อถามว่าบ้านไหน
ครับ
ส่งย่าบ้าน
บ้านหมู่บ้านช้างอะบ้านตะกลาง ครับ
เค้กไอ้แม่แนนซี่เอามานะย่าบิน ได้ ทั้ง ย่าอยู่นี่ด้วยย่าในงานด้วย
ต้องปอกออกด้วยใช่ไหม ต้องปอกด้วยใช่ไหม
ครับขอบคุณคุณแม่ แนนซี่นะครับผม โอ้คนดูเยอะจังเลยนะครับผม เขาจะค่อยๆโยนให้กินนะคะคุณแม่
ไปกันต่อ